Why so serious?
โยโยโย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับกลุ่มก้อนแก๊ง ไซซิโร่
ตอนจริง
Success is not นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ
อืม
ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะครับ
บาน เสียงเบาไหมเนี่ยฮัลโหล
คุยอะไรสัตว์
เฮ้ยมาเนี่ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยมาแนะนำสมาชิกก่อน ผมนะครับ เสื้อแดง เอ็กคูเลตนะครับ แล้วก็ทางโน้นเคซี่มอน อืมอันนี้ก็เอนจินสกินหาหิวอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีใครแนะนำตัวให้เลยอะ
ไป เอาละอ้าวชื่ออะไรวะ Medic Guy ทู นะครับ go go go
ไปไหนอะ
เราจะเริ่มเงินดิ
ตัดไม้ตัดไม้
หาไม้ก่อนนะ
อยู่บริเวณนี้แหละ ตัดไม้อะอย่าตัดต้นใหญ่นะห่วง
โอ้
ไม่วะ
นาทีนี้
อันนี้มี channel เป็นของตัวเองวะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีไว้ค่อยสร้าง
ไม่มีแต่แนวเรา
เฮ้ยอย่างโหดอะ
แต่เขามีไอ้นี่แล้วนะมีมีไตเติ้ลรายการ
แนวเรา
ไฟล์ศูนย์อะทำไว้ตั้งนานแล้ว
เช ด
เรียกง่ายๆคือเปิดตัวใช่ไหม intro
อืม intro
แล้วจะสร้างบ้านหิมะเอาวะ
เออนั่นดิหาแบบเอ้ยหาพื้นที่อื่นกันไหมเดินไปเรื่อยๆมันคงไม่กว้างมากหรอกมั้ง
ฮะ นี่ ตรงนั้นน่ะ ตรงเหวอ่ะ เอาตรงเหวกับตรงเนี่ย
ไม่ไม่อยู่ไหนกันวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเลือกให้อยู่ไหนกัน โอ้เดินหายกันอีก
นี่ไง เจอตอมละโน่นโน่นมีคนอยู่ตรงนู้นเจอไอ้นาดละเติ้ลนะ
เอ้ยอย่าอย่าเดินแยกกลุ่มกันนะครับขอร้อง
เอ้ยเจอแล้ว
นี่ดอกไม้ว่ะ
ไหน ตัดไม้กันยัง
ตัดอยู่เนี่ย
นี่ดอกไม้เติ้ล
ว่า
มีดอกไม้มาให้
เอ้ยต้นไม้ใหญ่อะ
เติ้ลมีดอกไม้มาให้
เอา
ต้นใหญ่เยอะอะไรเล็ก
เติ้ลมีดอกไม้มาให้
เฮ้ยแกะเก็บแกะไว้ดิ
เติ้ล
เดี๋ยวก็ไม่ได้นอนกัน
เฮ้ยใครแก
เอ้ยสร้างบ้านอยู่ตรงไหนดี
นู่นไงยอดเขานั่นเห็นปะมันเหวแหละแล้วแต่เธออะ
หาแกะก่อนด้วย
แต่เขาได้ยินเสียงเขาได้ยินเสียงไอไอไอค้างคาวอะของเนี้ย
เอ้ยหิวแล้วอ่ะ
ต้องมีถ้ำ
นี่ไงถ้ำมันอยู่ตรงเนี้ย
ก็ใช่ไงแล้วเราทำอะไรกันได้ไม่มีอะไรเลยหิวแล้วด้วยเนี่ยตีไก่
เริ่มก็หิวแล้ว
เราจะตีไก่ดีไหมเยอะไหมอะก็หลายตัวอยู่นะ
ฆ่าไปเลย
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ตรงนี้กันดีกว่า เนี่ย ในถ้ำเนี่ย
เราค่อยตีขึ้นไปเหรอ
เราก็ขุดอยู่ข้างใน
แล้ว
ภูเขาไปก่อน
ไม่คิดเหรอมันจะเจอถ้ำโอ๊ย
เฮ้ยโด
ตามเขาขอโทษ
ตัด
<laughs> เฮ้ยตรงนั้นไม่ป่า ตรงนั้นเฮ้ยสิ
ไอ้ตาลตาลตาล
สิ้น
นาดนาด
มามาอยู่ตรงนี้ดิตาล
อยู่ไหน
ไก่
ตีมันดิ
เนี่ยขุดอยู่ตรงนี้กัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาให้
อ๋ออ๋ออ๋อเขาเจอป่าแล้วเขาจะไปเอาไม้เธอเธอสิ้นสุดสิ้นสุดเขตเฮ้ยชูก้าเคน
เหมือง อ่ะมึงไม่มีไม้เหรอเต้น
มีเห็ดด้วย
ปักดิ
เห็ด เห็ดเก็บไปดิ
เอ้ยเอากล่องครับโอเค
เห็ด เห็ดเห็ด
ตีอาหารได้ให้หน่อยเดี๋ยวตี
เห็ด เห็ดเห็ด เขาเจอซูก้าเคน
อันนี้เอา
เขาเจอป่าแล้วเธอ
เก็บดิ
แม่งสิ้นสุดแค่นั้น หิมะ เฮ้ยไก่เพียบเลย ขอโทษนะ
ตีไก่ดิ
กับข้าวมาแล้วครับกับข้
ขุดขุดขุดลึกเข้าไป
นั่นมันกับข้าฮะ
าว กับข้าวได้
เฮ้ย ไก่อย่างนี้ไก่กุ๊ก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  เนี่ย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  โอ้ย มันต้องนานเท่าไหร่อะตาอัดวิดีโอเนี่ยครึ่งชั่วโมงพอไหม
<laughs> เบื่อชิบหาย ธาตุอยู่ไหนกันเลย
เขาอยู่ป่าเดินออกมาเรื่อยๆอะเจอ ป่าสี
เฮ้ยขุด
ป่าเดินมา
เขียวเขียวชอุ่มเลยแหละ
เหล็ก ฐานอ่ะ
เริ่มจะขุดเหล็กแล้ว เร็วยังวะ
ชูก้าเคน แล้วต้นไม้ในน้ำว่ะ
เฮ้ยตามีเศษไก่วะจะตายแล้วเนี่ย
มีแอปเปิลหนึ่งลูก
มีไส้ไก่
หนึ่ง อี เอ
ขุดไม้ ในป่ามีเห็ดด้วย
จะขุดอยู่
ทำเป็นเตานี่เอาอาหารป่า
เขาบอกว่ามันอยู่ข้างๆหิมะเลยอ่ะเขาอยู่กับตอมไม่เป็นหรอกเธออยู่กับตาลไปแหละกลับเป็นอยู่ถ้าตรงถ้าตรงถ้ำนั้นนะ ถ้าที่อื่นอ่ะไม่รู้ แต่อาหารก็จะหมดแล้วเหมือนกัน เราควรจะได้เตียงนอนแต่เรามีกันสี่คน
อืม
แนะนำให้ออกไปให้หมดสามคนแล้วให้คนเดียวนอน
เซฟกันเอ้ยอัพ
ตามีเศษเศษไก่วะ
เผาให้อยู่ อ่ะ
เอามาเยอะ
นี่ทั้งตัวน่ะ
มากใช่ไหม อาหารเหลือสามชิ้น แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอัดไปกี่นาทีแล้วอ่ะ ปิ๊งปิ๊ง
เดา
สิบสองสี่สิบ ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง สิบ บ่ายสิบสามจุด จุด
โอ้ยไก่บินวอล์กนี่นะ
สิบสามจุดยี่สิบ เร็วไปไหม หรือตัด ตัดลงเอาได้ไหมไม่ทีเดียวลง ช่างมันเถอะ เดี๋ยวลงก็รู้เอง
เย่
เอาเห็ดไปทำอะไรอ่ะเธอ เห็ดเยอะมากเลยอะ
เอ็ดเอาไปทำซุป
ไม่รู้มันจะเยอะไปไหน
ซุปกินได้ ทำซุปกินได้
ซุปเนี่ย ไก่สกัดไหม ไก่ไม่สกัดไม่กิน
ไม่ใช่ ขนอ
คนอ
อืม แต่สกัดที่ยิงไม่เข้า
สกัดไม่ไม่ใช่แล้วมันไม่มันบล็อกบล็อกสกัดสกัดกั้น สกัด มันสระอะเหมือนกันปะวะสกัดกับ สกัดอะ
อืม อืมสะอาด อะไรของแกวะ
โอ้
เอ้ยถ้ำ
โอ้
ไม่ใช่แค่มุมมืด
ไปไกลกันแล้วใช่ไหมเนี่ยอยู่จุดเริ่มต้นอยู่เลย
ระวังกลับมาไม่ถูกนะ
เฮ้ยถูก
ระวังหากันไม่เจอเลยดีกว่า
ถ้ำ เฮ้ยถ้ำไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่
ไม่ก็ต้องอยู่กับไอเติ้ลด้วยวะ ดึกดึกดื่นดื่นทำอะไรกูวะ
ฟัง
ไม่นะ
ฟังเสียงตาลพูดแล้วแบบ เอาดินด้วยไหม เอาแต่ไม้ดิ
ไปทำไมดินก็มีอยู่
ขุดไปแล้วงั้นๆอ่ะ เจอตอมแล้วเนี่ย
เอิ่ม
เรากับตอมอยู่ด้วยกันไม่ต้องห่วงอ่ะ หลงให้ตบเลย
มีอาหารปุ๊บ
ลงยังอ่ะ
มีไก่อยู่สองชิ้น
อาหารอยู่ในเตาไง
เฮ้ยเธอเธอเขาเจอแกะ
สองชิ้นอ่ะ เผา
แกะเยอะแยะเลย มีไก่เยอะแยะด้วย
เดี๋ยวเปลี่ยนทำเตียง
จะตีเลยไหมแกะเนี่ยหรือเอาไว้ก่อน
ตีเลย
เฮ้ยตีแกะดิ
ตีเลย
เดี๋ยวเฮ้ยตอมเขา
เฮ้ย
ไปฆ่าแล้วเอามัน
ตีไก่ไม่เก่งว่ะ
เอามัน
เดี๋ยวเขาตีให้
เฮ้ยเฮ้ยเจอได้แล้วมั้งเนี่ยอ๋อไอเติ้ลดีกว่าเจอมึงอีกแล้ว
เฮ้ยใครใครใคร
หาย
โอ้ย
ไอเติ้ล
เฮ้ยเขาตีแกะดีกว่า
ฮะ
เตากูกลัว
ปุ๊บ
อะไรนะ
เตาอะ
อะไรวะ พูดว่าอะไรวะ
เตาที่ เตาที่กูเผาให้มึงอะอาหารอะ
พิมพ์ดิพิมพ์ดิ
น่าเหลืออาหารเท่าไหร่
เฮ้ยมีอยู่สองชิ้น
ก็อยู่ข้างในอ่ะ
เฮ้ยเขาจะหมดแล้วอ่ะ
เหลือไก่อยู่อันนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่า
เฮ้ยเขาจะหมดแล้ว จะหมดแล้วไม่เป็นไรไปทางชีวิตอยู่
ทำไมอยู่ไกลกันอย่างนี้
ครับ แกะดำหมอแกะดำหมอแกะดำหมอแกะดำแกะดำ
มืดแล้วนะ
แกะดำแกะดำแกะดำตายดิตายเออ
ตามล่าหาหน้าเถอะ
เฮ้ยไม่เดี๋ยวเขาไปหาอยู่ ตอมไปกลับกัน
น่าน่า
หยัง วู้
กลับมาได้แล้ว
เอามา มีไม้ ดาบไม้ ไปตอมไป ปะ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 
อืม กูก็มีเหมือนกันนะเว้ย เขาให้ดอกไม้กันใช่ไหมมามาเติ้ลเติ้ลเติ้ล
เร็ว ตาลตาลเอ้ยตันตันเดี๋ยวตาลเอ้ยไม่ใช่ตันโอ้ เขาไม่พูดละ
ก็ไม่รู้สินะ พ่อเป็นนักขุดเหรอวะเฮ้ย
มืดแล้วเนอะ
อาหารเหลือเท่าไหร่
กลับบ้านกัน
ปะ
อาหารเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยมาขุดต่อ
ตอนพอเขากลับมาดิ ปะ ใส่เอาวันนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็มาใหม่ใครใคร
เติ้ลวิ่งไปไหนวะ หานาดก่อนดิ
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาไปได้ไม่เป็นไร
ฮะ
ได้อยู่
มันอยู่ไหนกันอ่ะ
แล้วก็เนี่ยรออยู่แถวนั้นแหละอย่าเดินมาล่ะ
ไม่รู้
เอ้ยมีฐานแล้ว ไม่ต้องห่วง
เติ้ลอยู่ตรงนู้นไปก่อนนะไอ้ตรงที่ตีเตาปะ ตรงที่เตาวางปะกูตีออกมาแล้ว
ก็เจอตรงที่จุดเริ่มต้นน่ะ ไม่ไม่หรอก
เฮ้ยแล้วจะอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ก็อยู่ตรงที่เธออยู่เธออยู่เฉยๆดิ สร้างบ้านดินอยู่กันจ้ะ
ฮัลโหล
บาริเออร์ชั่วคราว นี่ไงเธอหันหลังมาดิ
ตาลอยู่ไหนตาล
เดินเล่นอยู่
เฮ้ยมันมืดแล้วเดี๋ยวตายอาหารก็ไม่มี อยู่กันมืดๆเลย เธอไปไหนอะ ไปไหนกันอะ เธอไปไหนกันอาหารจะหมดแล้ว
เดี๋ยวไปหาไอ้เติ้ล
แล้ว แล้วตามไปไหนอะ
เฮ้ยเราอยู่อยู่ไหนเดี๋ยววิ่งเลย ตอมอ่ะ
ตอนอยู่กับเขาจิ้มอยู่กับเขา อืม
อ้าวเหรออ้าวเชี่ยแล้วกูสินะ อ้าวไม่รู้อ่ะ
แล้วเธอมาขุดอะไรแถวนี้เนี่ย
เออเดี๋ยว
อยู่ในรูฐานกันไม่ได้นะ
อ่าอ่าอ่า
รู้ทาง
คือจะหมดเดี๋ยวนะกินกินไก่ดิบแป๊บ
ไอ้ตรงที่ตรงที่วางเตาใช่ ไอ้เติ้ล
ตาลอยู่ไหนอะ
ตรงที่วางเตาหรือเปล่ามันถามอ่ะ
เดี๋ยวไปหาไง เออ
ตรงที่วางเตาเหรอ
เอ้า จิ้มเลย
เหมือน เหมือนอ้าว
จะเจอกันไหม
มาแหละ
ตาลขอพิกัดดิ
กัด ตรงที่วางเตาอ่ะลืมแล้ววะ
อ๋อมาดิมาดิตามมาดิ
หกหกสี่สอง
หกหกสี่
หกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสี่ไม่ใช่
หกหกสี่สองอ่ะ
เย้ซอมบี้
ไหน เรากำลังไปช่วยต้นตาลครับไม่ต้องกลัว เราอยู่กันสี่คน
เย้สองตัว เย้ ตายนี่ตายนี่ไม่ต้องเฮ้ย
นี่ไงตาล
เอาไง
เย้พระเอกมาแล้วพระเอกพระเอกมาแล้วกูจะตายแล้ว ไอ้พวกสมุน
เฮ้ย
<laughs> ตีกู เหมือน World War Z เลยว่ะกูเล่นเกมอะไรวะ
อยู่ไปอยู่ในรูก่อนวะ
ไปขาดอาหารบ้าง
เออเขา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  เฮ้ยลดเลื่อนลดแล้ว
เอาป่ะ
เนื้อดิบนี่กินได้ไหมซอมบี้เนี่ย
กินได้แต่เลือดมันลดเร็ว
เออกินไปเลย
เทศกาลปลาไข่มึงรู้จักปะ
ไปเหอะ ขุดอยู่เหอะ
นู่นอ่ะอยู่ตรงนู้นอ่ะเห็นตรงไฟปะ
ไม่ไหวแล้วน่ะ
มีอาหารอยู่อ่ะตรงนู้นอ่ะเผาอยู่น่ะ
ไหนอะ
นู่นนู่นนู่น
ไหนอะ
นู่นนู่นที่เป็นไฟอ่ะ
นู่นใช่ไหม สรุปใช้เขานี้อยู่เลยใช่ไหมเนี่ยไม่ย้ายบ้านนะ มันมีป่านะ
อืม เฮ้ยไก่อืมไม่รอด
ป่าค่อยหา
ขอเหอะโอ้ประทังชีวิต
เสียงรอสายจาก
เฮ้ยเราอยู่ข้างในกันเนี้ยแหละ ปล่อยพวกมันไป
ทำฟาร์มไก่ดิมีไข่เยอะแยะเลย
มีไข่มันก็ทำในตรงนี้เลย
เฮ้ยเหลือไก่สักตัวสองตัวทำฟาร์มนะเว้ย
ก็ ก็มีไข่ไง
เนี่ยเนี่ย
ไก่อะล่อได้อยู่อยู่ตรงป่าที่เขาไปกับตอม
มาทำฟาร์มตรงนี้เดียว ไก่ล่อได้อยู่คืออะไร จะล่อไก่แท้ละ
เราเราจะอุดตอมไว้ตอมห้ามออกมา อู้ อึดอัดอึดอัดนี่นี่
แป๊บหนึ่งอะตอมคราฟเอ็มที
หน้าต่างดูใจ
เอ็นทีมาวาง
นะ อ่ะทำไม ทำไมเซิร์ฟนู้นตอมเป็นสีดำทำไมเซิร์ฟนี้ตอมเป็นสีม่วงอ่ะ
ข้างล่าง
เขาเปลี่ยน skin มา
อ๋อ จิ้นเปลี่ยนบ้างดิ
นอ ไอดีแท้นี่มา จิ้นไม่เปลี่ยนเลยนะแม่เปลี่ยนไม่เป็นนะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะอยู่เฉยๆเหรอ
ทำฟาร์มดิทำรั้ว
จะสร้างกันตรงนี้เลยเหรอไม่ไปผจญภัยหน่อยเหรอ
ไม่ก็ต้องสร้างแหล่ง
เอาไหมรอ
ก็หาที่
ก่อนไง
เช้าทั้งนั้น
อยู่ก่อนสิคะ
แบบ เวลา
เออรอ
อ๋อ
เดินกลับมา
เช้าก่อน
โอ้ยตายห่าโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเอ้ย
อยู่ไหนเนี่ย อาหารมีอยู่สองชิ้น
เฮ้ย
อืม
ตายเถอะ
creeper
บ๊ายบายโชคดีเติ้ล
ที่กี่นาฬิกาครับวิ่งไป
อยู่ไหนวะ ไอ้นี่แม่งเอ้ยสลามบาร์
เฮ้ยจริงวะ
สลามสลาม
ไหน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  เฮ้ยนั่นไง ไปเร็วไปตีสลาม
ฆ่าแม่ง
มีสลามด้วยเหรอ
มีดินี่ไง skeleton ข้างหลังตาน่ะ
มีดิ สลามช้างเนี่ย
เฮ้ยดาบอยู่ไหนวะ
เอาเหรอเอาใช้สเต็ปหลบอยู่แป๊บหนึ่ง
skeleton ไม่ทันละตายละ
เอ้ยดาบแตก
เดี๋ยวสลามอ่ะ เฮ้ย
อ้าวโทษ
ตัวอะไรระเบิด
creeper เขาทำมันระเบิด
ตีให้หน่อย
ไหน
ฮัลโหลดีไก่
<laughs> ตีปะ
สวัสดี
ตีเดี๋ยวจะล่อมัน
เดี๋ยวตีดิบ้า
ล่อมันล่อมัน
อะไรนะจะล่อมัน
เอาหญ้ามัน
ล่ออีกแล้ว
มีหญ้าไหม
เติ้ลแม่งสนนะเว้ย
แพะแกะ เขามีขนไก่
ได้หญ้าได้เมล็ด
โอ้โหสลามตัวเท่าบ้านเลย
อ๋อโอเคโอเค
แล้ว
โอ้โห
เจอไก่ก็ล่อเลยเดี๋ยวเขาขุดหลุมไว้ให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเช้าแล้วหา
จะ
ที่นอน
เฮ้ยเฮ้ยซอม
โอ้โหออกมาดูข้างนอกดิสลามตัวเท่าบ้านเลย
ซอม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 บี้เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
ของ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 
เอ้ ย
ซอมบี้เหมือนกันวะ
ไม่นะ
ตามไม่ทันแน่เลยวิ่งหนีเดียว
ไม่ อยู่ไหนกันวะ เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นจำได้จำได้ นั่นไงนั่นไงเจอตายแล้ว
ของหายตรงไหน
ของเขาเจอ
เก็บให้แล้ว
ไหนแล้วตอมอยู่ไหน ทำไมตายคนแรกเสียใจอะ
ทำรัง
แล้วทำไมต้องออกมาเพ่นพ่านกันตอนกลางคืนไม่เข้าใจอ่ะ
ทำรัง
อยู่สงบสงบกันไม่เป็นเหรอ ซอมบี้มองหน้า
ก็มันแนวอ่ะ
ทุกคนอยู่ไหน ต้นต้นตาลเราไม่มีดาบซอมบี้สองตัว
เนี่ย เฮ้ย ถอยดิเฮียโอ้ยตรงนู้นเลย
ตอมอยู่ไหนวะ
จับเลยแม่ง World War Z ชัดๆไปละหนีละ
เอ้ย skeleton
โชคดีไม่มีที่ใส่
จะตายแล้วอ่ะ
skeleton
ด้วยครับ
เมื่อกี้ skeleton ยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว skeleton เฮ้ยไข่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 เฮ้ย
<laughs> ดูตัวตอมสิวะ
Enderman เอ้ยซอมบี้โอ้โหเธอ
ใช่ทำไมจะ
ตายตาย skeleton ตามมาไหมเฮ้ยอย่าอย่าโอ้
เฮ้ยเฮีย ตบเด็ดดี
ไม่ทันเราหรอก ซอมบี้ก็ซอมบี้เหอะ
เนี่ย
อาหารไหมจ๊ะ
ซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยอย่าเดินตามเรามาเฮ้ยไม่ไม่ขู่ดิอย่าขู่ดิ
ถ้าเราตายนี่จบอ่ะของนี่แบบ
เฮ้ย slime slime ตามว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออสลามขอตีดิ
เอ้ย
ตาหลบหน่อย
ตอมกลับบ้านมาตอมกลับบ้านมาวิ่งกลับบ้านมาตอมอยู่ไหนอะ
ขอบคุณ ไม่บอกไม่ต้องบอกกูก็ได้นะทีหลังอะถ้ามึงบอกให้กูหลบแล้วมึงจะตีกู
เราอยู่ในบ้านแล้ว
เฮ้ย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 ทำไมเขาโดนตี
เอ้ยใครใครตี เฮ้ยคุ้มกันอยู่ไฟ
ตายห่า
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามา
เอ้ย
อย่าซ้อนกันไอ้บ้ามันตีกันเอง
เอ้ยไปออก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 ไป
ไปตายก็ดีแล้ว
เคลียร์วะ
ออกไปเฮ้ยตอมยา
เคลียร์เคลียร์ตาย เก็บของให้กูด้วย
เดี๋ยวดิ
thank you and you
เราอยู่ในนี้แหละตอมอยู่ในนี้อยู่ในนี้
ไอเติ้ลทำไมมึงอยู่นี่วะ
เดี๋ยวเขาตีเอง อุ้ยไม่ได้วะไม่มีดาบอ่ะเอ้ย
เฮียเติ ร์
เฮ้ยจะเช้าแล้ว
เอ้
ของเราตกอ่ะไม่ได้
ย ตายหมดเลย
ตายหมดละ
เฮ้ยกระตุก
รอยเช้า มันจะจะแชร์ขอไหลนะครับ
เออเธอทำอะไรน่ะ เราจะอยู่ตรงนี้กันเลยเหรอ ไม่อยู่นะ มันจุดยุทธศาสตร์อะชัดเลยอะมันปีนขึ้นมากันได้อะ
ไม่
creeper creep
อยากอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
เรา เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มันมีไบโอมไอ้นั่น
คลิป biome
ไม่ใช่นี่ ไบโอมตรงนู้นอะไบโอมอะไรวะ
ป่าใช่ไหมก็ใช่ไงเขาอะเจอกับตอนเมื่อเมื่อกี้เนี้ยเมื่อเมื่อวานอะเมื่อเช้าอะเมื่อเย็นเมื่อเมื่อนั้นอะ
ป่าดงดิบ ป่าที่ไม่สุก
ไปปะ
เจอป่าที่ไม่สุก
เธอไปอยู่ป่าไหม ไปปะ
ไม่มีใครเล่นเลยอยู่ไหนวะเออ
ก็มาต่อ ตัดไปแป๊บนึง
ห่วงยาง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างบ้านออกทุ่งหญ้าเลย
ในบ้านต้นไม้
ก็เนี่ยทุ่งหญ้า มีมีวัวกับหมูอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยหนัง
อือฮึ
เฮ้ยตีไม่ตีวัวกันเหรอ
ตีอยู่
เนี่ยอยู่ข้างหลังเขาเต็มเลย
ไม่มีไม้ เฮ้ยมืดแล้ว
โอ้ skill การตีนี่แบบ
เฮ้ยเดี๋ยวสร้างอยู่ตรงนี้กัน
เฮ้ยตรงนี้สวยเออเติ้ล
นี่เอ้ย สร้างอยู่ตรงนี้กัน
เออ
เธอควรจะขุดดินมุดลงไปอยู่ก่อน
เย้
เนี่ย
ฉันกำลังขอโอ้
ตรงทุ่งหญ้ามันเป็นจุดศูนย์กลางระหว่าง
วัวโคตรเยอะเลย
jungle wood กับ oak wood ใช่ไหมบอกแล้วว่าวัวเยอะในป่า
ชอบชอบ
oak wood อะ ตรงนี้ก็มี
เอ้ยเอาดินมาโปะบ้านก่อนแล้ว สร้างเป็นกระท่อม
เธออยู่ไหนวะ
เขาอยู่ข้างบนสุดอะ
สร้างบ้านแยกเปล่าหรือจะสร้างบ้านด้วยกัน เฮ้ยเดี๋ยวค่อยสร้างบ้านแยกสร้างบ้านด้วยกันไปก่อน
ตอนนี้สร้างด้วยกันก่อน อยู่อยู่นะอยู่ด้วยกันในรูหนูก่อน
เออ
น่ะเออสร้างตรงยอดเขาแล้วน่ะ
เฮ้ยเอ้ยขุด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 ข้างล่างอยู่ก่อนดีกว่า
เอ้าอะไรของมึง
ไม่เป็นไรอาหารเราเพียบพร้อมแล้ว เฮ้ยมันเป็นหินน่ะ
ใต้ดินเหรอ
นี่ไง
นี่ทางเข้าบ้านได้แล้ว
เฮ้ยมืดแล้วมีท้อนไหมใครมีท้อนไหม
แต่
โปะ ต้องปักข้างในเออ
เดี๋ยวเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยเอาดินโปะเลย ดินดินตายเข้ามาเร็ว
โอ้ย
เอาดินโปะเลยนะ
ไม่ต้องเอาลึกมากนะเดี๋ยว
ทำประตูก็ได้
ไม่มันก็มาทุบประตูได้อยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปปรับไฟได้
เอาเอาตรงนี้มาเป็นป้อมสังเกตการณ์
ก็นี่ไงก็นี่ ตามมาเร็ว
เย็ด สามสามหนุ่มขุดเมือง
เหมืองเปล่าวะ
ขุดเหมือง เอา
ถ้าตรงเนี้
ขอหา
เข้าไป
ยปล่อยเลย
ใหม่เราตั้งแคมป์กัน
เดี๋ยว
ข้าไม่มีที่ขุด
ตั้งโต๊ะครับตั้งเตา
เออเขาไม่มีเขาไม่มีที่ขุด
เต็มเลยกู
ไม่มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครเดินมาเลยอ่ะ
โอ้โห มันใช้โปรไว้เนี่ยกดทีเดียวเข้าหมดเลยเนี่ย
มี
ใครมีที่ขุดมั่ง ทารามดินไข่
โอ้โห ลัง ลังสหประชาชาติเนี่ยใช้ด้วยกันหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนดิ เรายัง เรียกว่าอะไรอ่ะ
กล้องครับอยู่ไหน
เรายัง
นาดนาด
ฮะฮะ อยู่เอ้า
เอ้ยสังเกตการณ์
หันมา
ทำไม
เว้ย
อะ
ต้องเฟี้ยวเงาะหน่อย
ดาบฟันใคร มา
อ๋อเปิดไม่ได้นี่หว่า
โอ้ย
เฮ้ยโทษ
เอ้
เอ้าตายเลยเหรอ
ย แล้วเขาจะเดินไปยังไง
<laughs> เอ้า
โอ้ยต้นตา
อะไรอะไรจะตีเตาอะ อะไรไม่รู้เรื่องอะไรจะตีเตา
เขามีเลือดอยู่ครึ่งหลอดอะ
อะไรจะตีเตาอะเราไม่รู้เรื่องอะโทษที
ตามนี้
ไปเป็น
ตามนี้
เฮ้ยซอมบี
ตามนี้
้
วิ่งอย่างเดียวเลยนะ
อย่า ไม่เอา
เฮ้ย ซออู้ด้วย
เรารักกันไม่ใช่เหรอ
เติ้ลลงมาหน้ากู
นี่
ไม่เอาอย่าเดินตามเรามาดินายอุ้ย creeper ด้วยโอ้โห creeper สองตัวโอ้
มากินอาหารให้เต็มให้เลือดมันรีก่อนเด้อใครยังไม่มีเลือด
อย่านะ อย่า <laughs> สนตาใจละ
ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับนะครับใครชอบกด subscribe ใครชอบกดไลค์กดไลค์กันแล้วนะครับกดติดตามข้อสองนะครับขอบคุณครับ
น่ารักอ่ะ